ความรักและความผันผวนในอุตสาหกรรมบันเทิง คู่รักที่เคยรักกันอย่างสุดซึ้งต้องแยกทาง ฟรีนเบ็คกี้ที่เคยเป็นคู่รักที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทย ประกาศสิ้นสัญญากับค่าย IDOLFACTORY และเดินหน้าเปิดบริษัทบันเทิงของตัวเอง ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้แฟนคลับตกใจ และแอบใจหายไปพร้อมกัน แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้ว่าสถานการณ์เป็นนักร้องในค่ายจะสิ้นสุดลงแต่ค่าย IDOLFACTORY ก็ยังเห็นชอบ และยินดีที่จะร่วมงานกับทั้งคู่ในรูปแบบของการทำงานรายโปรเจกต์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของคู่นี้ในวงการ ฟรีน ประกาศเปิดบริษัท SOLENN Entertainment ในฐานะผู้บริหารในขณะที่เบ็คกี้ก็เปิดบริษัท Becky Entertainment ของตัวเอง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการเป็นศิลปินอิสระและผู้บริหารในวงการบันเทิง แฟนคลับสามารถติดตามและสนับสนุนการดำเนินธุรกิจของทั้งคู่ได้แล้ว ทางเราก็ขออวยพรให้ทั้งฟรีน และเบ็คกี้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้บริหารบริษัท และในการเดินหน้าวงการบันเทิงไทยต่อไป แต่ที่น่าแปลกใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่รักที่เคยรักกันอย่างสุดซึ้งแบบนี้ หลังจากแยกทางและเดินหน้าวงการบันเทิงในฐานะผู้บริหารบริษัทแต่ละคน จะเป็นการแย่งชิงพลทาคารหรือการร่วมมือกันในวงการ อนาคตของคู่นี้อาจจะเต็มไปด้วยความผันผวน และเรื่องราวที่น่าสนใจจงติดตาม และเติมเต็มความรู้สึกของคุณในกระทู้นี้เลย